สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ คิดแบบนักกลยุทธ์ ทักษะที่นักเทรดผู้มุ่งมั่น ควรมีอยู่ในตัวครับ ไอเดียนี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Action Forex นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อท่านสนใจอยากอ่าน เนื้อหาจริงๆของทั้งหมดนะครับ ผมก็สรุปมาให้ท่านได้ฟังนี้แล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหานะ ขออ้างอิง ประโยคของพี่มาร์คมินาวินี่ก่อนนะฮะแกบอกว่า ความสำเร็จในการเล่นหุ้นนั้น ใช้โชคน้อยมากครับ ทั้งที่แท้จริงนะคือโดยตรงข้ามนะ on the contrary เนี่ยก็คือว่า ในมุมตรงข้าม ยิ่งคุณ วางแผนได้ดีเนี่ย คุณยิ่งมีโชคมากขึ้นตามเท่านั้นนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่นักเทรด ที่สำเร็จนะครับเขาบอกตรงกันว่าจริงๆเนี่ย คืออย่า อย่าได้ คาดหวังหรืออย่าได้พึ่งพาโชคมากเกินไปนะแต่ จงเตรียมตัวให้ดีครับเตรียมตัวให้ดีวางแผนให้ดีแล้ว เมื่อโชค มันมาหาคุณหรือว่า ยิ่งคุณวางแผนให้ดีเท่าไหร่โชคก็จะ มาหาคุณ มันจะดึงดูดให้โชคมาหาคุณมากขึ้นตามเท่านั้นนะฮะ ยิ่งเตรียมตัวดียิ่งมีโชคมากขึ้นตามเท่านั้นประมาณนี้นะฮะ การเตรียมตัวเนี่ยทำให้ผมนึกถึงสิ่งเนี้ยแล้วก็ไปเจอ บทความที่ว่ามาคือ การเตรียมตัวมันต้องอาศัย การวางแผนนะการวางแผนเนี่ย ต้องอาศัยทักษะนี่คือว่าการคิดล่วงหน้าครับ หรือว่า forward thinking ฮะ forward thinking ก็มันเป็นคำที่ คิดล่วงหน้านี่ถ้าใช้คำสวยๆก็คงประมาณว่า forward thinking คือ เป็นการ วางแผนถึงอนาคตล่วงหน้าครับ แล้วก็เข้าร่วมแล้วก็เตรียมพร้อม รับมือกับโอกาสและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นครับคือคิดล่วงหน้าเลยว่า มันจะมี best case และมี worst case อะไรบ้างแล้วก็วางแผนรับมือมันทั้งหมดเลยครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่พี่พี่มาร์คบอกคือว่าใช่ไหมครับ คือถ้า ถ้าเราคิดว่าโอกาสมันเป็นโชคใช่ไหม ความเสี่ยงคืออะไรก็เป็น เป็นโชคร้ายใช่ไหมโอกาสเป็นโชคดี ความเสี่ยงเป็นโชคร้ายคุณก็วางแผนรับมือ ไว้ ทั้งโชคดีและโชคร้ายสิ มันจะทำให้คุณแบบ สามารถลดโชคร้ายได้แล้วก็เพิ่ม เลเวอเรจได้กับโชคดีได้อีกต่างหากนะครับ สิ่งนี้จำเป็นนะจำเป็นต้องมี แล้ว character ของคนที่คิดแบบนี้ได้คืออะไรครับหนึ่งคือ คุณต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ครับ มีความสามารถในการบริหารจัดการ มีใจที่เปิดกว้างครับ มี commitment หรือคำมั่นสัญญา แล้วก็มีความกล้านะครับ ความฉลาดทางอารมณ์ก็คือว่า คุณมองทุกอย่างเป็นกลางไง ไม่ใช่อีโก้ใช่ไหม แล้วก็เข้าใจว่าช่วงไหนเรามี bias หรือช่วงไหนที่เรามองอะไรที่มันเป็นกลางจริงๆนะฮะ ความสามารถในการบริหารจัดการคือมีการแยกแยะถึง priority อะครับ สิ่งไหนที่มันสำคัญกว่า สิ่งไหนที่มันแบบเอ่อจำเป็นกว่ากัน ต้องมีการเรียงลำดับให้ดีว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังนะฮะ ปัญหาไหนที่มันใหญ่กว่า ปัญหาที่มันเล็กอะไรควรทำก่อนทำหลังต้องต้องรู้ครับเนี่ยต้องมีนะฮะ ใจที่เปิดกว้างก็คือการมองมองเกมในแบบที่ความน่าจะเป็นไงใช่ไหมฮะ คือมองว่าเอ้ยเนี่ยโอกาสจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบแบบบวกก็ได้แบบลบก็ได้นะฮะ ทั้ง best case และ worst case ต้องมองแบบเปิดกว้างครับ ไม่ใช่ว่ามองแบบ best อย่างเดียวเลย หรือว่า worst อย่างเดียวเลยก็ไม่ได้เช่นกันครับคำมั่นสัญญา commitment คือเป็นการให้คำมั่นสัญญาตัวเองว่าตอกย้ำตัวเองว่าฉันจะต้องเอาชนะปัญหานี้ให้ได้ สมมุติว่ามันมีทั้ง best มีทั้ง best และ worst ใช่ไหม ถ้าคุณเจอ worst เนี่ยคุณคุณก็ให้ commitment ว่ามันต้องผ่านมาแหละ ฉันวางแผนที่ดีแล้วเนี่ย คือเหมือนกับการกระตุ้นปลุกเร้าตัวเองให้ให้พร้อมสู้ตลอดเวลาครับ ความกล้าก็ก็สอดคล้องกันกับกับข้อสี่ครับนะฮะ ถ้าคุณอยากจะคิดแบบเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ต้องใช้อะไรบ้าง เออจริงผมลืมบอกไว้ว่า จากประสบการณ์ตัวเองนะ ช่วงแรกผมมาในมุม ผมมาในลักษณะของของผู้เล่นหรือเป็นนักรบอะครับ นักรบ นักรบที่เป็นลงสนามจริงเลยนะ แข็งมากๆเลยคือ สู้ในแบบที่แบบไม่มีแผลนะครับ คือลงคือปล่อยลงสนามแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นไก่อะครับ เป็นไก่แล้วก็หรือเป็นนักมวยที่ที่โดนค่ายอ่าเอาให้ขึ้นชกมวยครับประมาณนั้นไข่หรือถ้าเป็นไก่ก็ประมาณว่าปล่อยลงสนามแล้วก็ให้ให้สู้กับไก่คู่ต่อสู้เลย ตาต่อตาฟันต่อฟัน ผมจะเป็นคนในสนามไงใช่ไหมถึงเวลาหนึ่งเนี่ยพอพอศึกษามากขึ้นไปเรื่อยเออทำให้รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเราไม่ควรที่จะสู้ในแบบที่ตาต่อตาฟันต่อฟันเดียวไง เราต้องปรับ ปรับแนวทาง ปรับวิธีคิด ให้สู้ในแบบที่มีชั้นเชิงมากขึ้นเออเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปตามวุฒิภาวะเนาะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราเจอเกมมากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปตามความเจ็บปวดที่เราได้รับมา เหมือนคนบอกว่า บาดแผลหรือว่า อ เรียกนะเป็น scar scar เรียกว่านะเป็นเหมือนกับ อ่าเป็นบาดแผลแล้วกันบาดแผลเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณเป็นนักรบของจริงหรือเปล่าใช่ไหมยิ่งมีริ้วรอยมีบาดแผลมากเท่าไหร่แผลเป็นนะแผลเป็น แผลเป็นเนี่ยเป็นเป็นตัว ยิ่งคุณมีมีแผลเป็นเยอะเท่าไหร่มันมันยิ่งแสดงออกว่าคุณเจอ ความเจ็บปวดมากนะแล้วความแข็งแกร่งจิตใจคุณก็มีมากขึ้นตามใช่ไหมดังนั้นเนี่ยกว่าที่คุณจะ เปลี่ยนความคิดจากการเป็นนักรบ ที่สู้ในแบบที่ไร้กลยุทธ์ไปเป็น เป็นแม่ทัพเป็นกุนซือได้นั้น มันต้องผ่าน ผ่านเกมที่มากพอแล้วก็มีมุมมองที่ที่เปลี่ยนแปลงไปให้มันเหมาะสมนะครับ การคิดเชิงเชิงกลยุทธ์มันก็จะเป็น เป็นวิธีคิดของนักเทรดที่ผ่านเกมมาพอสมควรแล้วเขารู้ว่า เมื่อไหร่ควรสู้เมื่อไหร่ควรหยุดเมื่อไหร่ควรถอย เมื่อไหร่ควรอยู่เฉยๆใช่ไหมมีการวางแผน เรื่องของวงเงินเข้าซื้อ position sizing ใช่ไหม วางแผน risk management เนี่ยถ้าคุณสามารถวางแผนนี้นะวางแผนตั้งแต่ risk management วางแผนว่า เอ่อ ตลาดแบบไหนควรสู้ตลาดแบบไหนควรอยู่เฉยๆได้นะ คุณวางแผนเรื่อง position sizing เป็นเนี่ย มุมมองคุณยังไม่ใช่นักรบแหละคุณจะเปลี่ยนมาเป็นนักกลยุทธ์นะฮะนี่ฮะ ดังนั้นเนี่ย การคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ย ต้องการอะไรบ้างครับถ้าคุณอยากจะเป็นอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คุณต้องมีข้อมูลจริงครับมีข้อมูลทางตรรกะแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นความจริงครับนะฮะไม่ใช่เป็นการมโนนะแต่ว่า เป็นอาจจะเป็นการ back test อาจจะเป็นข้อมูลที่เก็บประวัติมาอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ว่านึกขึ้นได้แล้วก็ อันนั้นไม่ใช่ครับนึกอยากให้มันเป็นอย่างนั้นก็มันไม่ได้เช่นกันมันเป็นการมโนนะฮะ หรือฟังข่าวลือลอยๆมาก็ไม่ใช่ครับเนี่ยต้องมีข้อมูลที่แท้จริงเป็น paper อะไรก็ตามที่มันตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับ คุณต้องมีต่อมานะคุณต้องมีการตั้งคำถามกับสมมติฐานครับ โดยเฉพาะ คำถามที่เอ้ยคนส่วนใหญ่ไม่สงสัยเลยทำไม พูดง่ายๆเอาอารมณ์มันว่า มีความเป็น contrarian อยู่อยู่อยู่พอสมควรนะครับ สามารถที่จะ ตั้งคำถามสวนตลาดได้สวนมวลชนได้เนี่ยจำเป็นครับเพราะว่า ถ้าคุณมีคำถามมากเท่าไหร่คุณมี การมีคำถามมันเหมือนกับ มันกระตุ้นให้คุณอยากหาคำตอบในแบบที่หลากหลายมากขึ้น เป็นทั้ง worst case เป็นทั้ง best case และเป็นอะไรก็ตามที่มันเหมือนกับ เอ่อ พยายามทำให้คุณเห็นตีแผ่ ตีแผ่ภาพใหญ่ทั้งหมดให้คุณเห็น ภาพรวมป่าทั้งป่าได้ครับเนี่ยตั้งคำถามเป็นเห็นคำตอบมากขึ้นนะครับ สาม คุณต้อง ไม่ใช้ทรัพยากรเยอะครับ นี่เป็นหลักการคล้ายกองโจรเหมือนกันเนาะใช่ไหมต้องไม่ใช้ทรัพยากรเยอะแต่ว่า ได้ ผลลัพธ์ ผลกระทบที่สูงอารมณ์ประมาณว่า เสี่ยงต่ำแต่ว่าได้รับ reward สูงนะฮะ สี่ ต้องเลี่ยงการปะทะ แต่ก็ไม่ซับซ้อนครับ เลี่ยงการปะทะคือ ถ้าเปรียบเทียบการเทรดนะ เลี่ยงการปะทะคือ เราจะ มี limit ของ risk ที่เรายอมรับได้ครับใช่ไหม ถ้าถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้หนีนะ แต่ถ้า ถ้ามอง เปรียบเทียบกับการปะทะการปะทะคือว่าเรา เรา เอาเป็นเอาตายอ่ะจะชนะให้ได้อ่ะ รู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ว่ายังไงก็ต้องต้องขอสู้ อารมณ์ก็เหมือนกับการที่ เราถัวเฉลี่ยขาดทุนใช่ไหมสู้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 จนกระทั่งแพ้นะแต่ว่า ถ้าเป็นนักกลยุทธ์เนี่ยเขาจะไม่ขนาดนั้นนะเขาจะมี limit เขา มันก็คล้ายกับ คุณเป็น อารมณ์ประมาณเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออ่ะเป็นประมาณว่ามวยถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยที่ มวยชั้นเชิงครับ ไม่เข้าปะทะถ้าไม่จำเป็นแต่ว่า เน้นในแง่ของการเก็บแต้มแล้วก็ เน้นหาจังหวะ ที่ต่อที่คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับนี่เป็นมุมมองที่ที่ไม่เหมือนนะ ถ้าเป็น อารมณ์เหมือนกับมือใหม่ก็เหมือนกับมวย boxing อ่ะอูบุกตะลุย เดินหน้าฆ่าให้ตายแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นนักกลยุทธ์เนี่ยคุณจะ คุณจะไม่ใช่ละคุณจะไม่เดินหน้าฆ่าให้ตายแล้วคุณจะแบบถนอมแรงสุดๆเลยแต่ว่ามีสายตาว่องไวหลบหลบหลีกคล่องแคล่วเนี่ย ไม่ใช้แรงเยอะแต่ว่าได้รับรางวัลได้รับผลกระทบสูงนะฮะ ต่อมาครับแล้วเราจะมีการสร้างและติดตั้งทักษะการคิดล่วงหน้าเนี่ยเออพวกนี้ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ทักษะเหล่านี้นะ ทักษะวิธีคิดต่างๆที่จะพาเราสู่สำเร็จนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะมันมันไม่ติดตัวเรามาแต่กำเนิดนะแต่มันต้องเราต้องสร้างมันขึ้นมาครับ สร้างให้มันเป็นเหมือนกับ ซอฟต์แวร์ ใหม่ขึ้นมาเป็นเหมือนกับโปรแกรมใหม่ขึ้นมาให้ตัวเองเหมือนกับโปรแกรมจิตโปรแกรมมุมมองโปรแกรมอะไรให้เรา ให้เราเป็นพิเศษขึ้นมาครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเนี้ย นักนักเรียนทั่วไปจะไม่มี แต่ถ้าเราอยากสำเร็จคุณต้องสร้างมันขึ้นมาให้มันเป็นทักษะพิเศษขึ้นมาได้ครับซึ่งพวกเนี้ย ต้องใช้เวลาต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะนะ ถ้าเราจะสร้างมันขึ้นมาติดตั้งขึ้นมาทำไงครับ หนึ่งคุณต้องมีทักษะการเป็นผู้นำครับ ทักษะการเป็นผู้นำคือมอง คิดล่วงหน้าได้ครับหนึ่งนะสองคือรับผิดชอบนะครับ คิดล่วงหน้า กล้าลงมือทำแล้วก็รับผิดชอบกับมันนะฮะ สอง คิดในมุมของนักกลยุทธ์ครับก็อย่างที่ว่าไปคือ ว่าไปเมื่อกี้มีทั้ง เอาจากข้อมูลเท็จจริงตั้งคำถามเป็นแล้วก็เลี่ยงการปะทะนะครับ สามคุณต้องเปิดใจครับเปิดใจว่าเอ้ยคุณสามารถปรับปรุงได้นะพัฒนาได้นะ เวลาที่ เจอปัญหามาเนี่ยคุณต้อง ไม่ท้อ คุณต้องมองว่าเฮ้ย โอเคตอนนี้เราอาจจะไม่รู้ คือยอมรับตัวไม่รู้ก่อนละอันดับแรกนะ แต่เราก็สามารถที่จะ เก่งขึ้นได้ถ้าเรายอมรับมันแล้วก็เรียนรู้จากมันฮะเนี่ย นี่เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ สี่ คุณต้อง เอาชนะ การมองโลกในแง่ร้ายได้ครับสำคัญนะคนนี้นะเห็นไหมครับ เปิดใจเองก็ตามครับปรับปรุงได้ก็เหมือนกันกับข้อสี่คือว่าถ้าคุณเปิดใจว่าคุณสามารถปรับปรุงได้นะคุณก็ สามารถเอาชนะ การมองโลกในแง่ร้ายได้ครับแล้วก็สุดท้ายคือ ต้อง ตัดสินใจ บนพื้นฐานของภาพภาพใหญ่ครับ ภาพใหญ่เหมือนกับว่างานใหญ่คุณอะคืออะไรสมมติคุณจะมาเทรดใช่ไหมคุณต้องการปั้นพอร์ตให้มันเติบโตเยอะๆคุณต้องชนะในในเกมใหญ่ให้ได้ดังนั้นเนี่ยเกมแพ้ไอ้เกมเล็กเนี่ย คุณสามารถยอมแพ้ได้นะเพื่อที่จะรักษาชีวิต รักษาเงินทุนให้ ให้ยังเหลือพอ เพื่อจะทำเงินให้ได้มากๆในในเกมที่คุณมีโอกาสชนะสูงเนี่ยครับเนี่ยนี่เป็นไอเดียทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจาก บล็อกที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ พัฒนาตัวเองครับให้มี มุมมอง เกี่ยวกับการเป็นนักกลยุทธ์มากขึ้นเพราะว่าจริงๆครับผมว่านะ นักเทรดเสำเร็จทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนครับเขาเป็นนักกลยุทธ์เขาวางแผน ล่วงหน้าได้ครับว่า คือเหมือนกับซุนวูบอกแล้วครับ การรบที่ชนะนั้น เขาชนะตั้งแต่การวางแผนนะนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดผู้ชนะต้องทำแบบนี้ให้ได้ครับคือ คิดแบบนักกลยุทธ์นะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ